สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมาดูพื้นที่เทดินครับ ของกองทัพรถ10 ล้อพี่น้อง ที่วัดบ้านผาแดงครับหลังวัดพี่น้อง อยู่กับทีมงานหจก.ไบโอพลังไทยครับ รถขุด เบอร์07ครับ หรือว่าเบอร์7 DX 220A ครับรถขุดขนาด22 ตันพี่น้อง สำหรับเจ้าดีวิลอนครับหรือว่าดูซานนะ มาดูเจ้าร็อกกี้หัวลายครับ โอ้ทรงสวยจัดนะเจ้าร็อกกี้นะ ตรงนี้ใช้แมคโครทอยเอานะพี่น้องนะครับใช้แมคโครเกลี่ยนะครับนะ ไม่มีรถไถครับ ใช้แมคโครทอยเอาจะได้ไวพี่น้อง เกลี่ยถมสระพี่น้องนี่ สระลูกที่กำลังลงเหอยู่นี่แหละนะครับ มีร็อกกี้มีสิงห์ไฮเทคฮีโน่นะครับ แล้วก็มีเจ้าซีรีส์500โอ้ ถอยสุดจริงๆครับคันนี้ โอ้ ยกล้อเลยนะยกล้อเลยนะ โอ้ มาแล้ว ฮะ
ใจมาแรงเกินร้อย
<laughs> โอ้ ท่อนี่จัด86สวยๆเลยครับนี่ มาแล้วเจ้าร็อกกี้240ครับ ฝั่งนี้มีแต่รถ10 ล้อนะพี่น้องมาลงดินครับ ฝั่งด้านนู้นข้างหน้านู้นเป็น6 ล้อครับ ไปทางไหนลูกพี่ มาทางนี้บ่ อ๋อ <laughs> โอ้ ใส่หินมาด้านล่างนะเพื่อนๆนี่ ดินไม่ติดดำครับ